กลับมาจากบิณฑบาตนะครับ พบช้างป่าหนึ่งตัวนะครับ บริเวณหลังสวน สถานปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ในป่าดอนนี้นะครับ ครับ เราลุ้นช้างป่าออกมาจากป่าดอนนี้นะครับ ช้างกำลังออกมานะครับ ยังอยู่ในป่าดอนนี้นะครับ กำลังรอลุ้นจะออกมานะครับ เสียงท่านเดินอยู่ในป่านะครับ ถอยออกมาสักหน่อยนะครับ เหมือนเขาจะออกทางด้านนี้นะครับ อ้าวมันมีสองตัวเหรอ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ ออกมาเลย ออกมาเลย กำลังโผล่หน้ามาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวนี้หางด้วนนะครับ มาแล้วครับ วิ่งตามหมาไปแล้วครับ
ถ่ายรูปผมหน่อย
ตามทางไปเลยจ้าทำป่าใหญ่เลย ไม่ใช่โยโย่ครับ
ตอนนี้กำลังวิ่งไล่สุนัขนะครับ
นี่ครับ ผิดครับ
กลับมาจากบิณฑบาต ช่วงเช้านะครับมาเจอช้างป่า
ตามไปเลยจ้า
ตอนนี้ลงน้ำนะครับ
ลงน้ำแล้วครับ
ถ่ายผมถ่ายผม
ช้างนะครับ
มีมีแผลด้วยโดนยิง
โอ้โดนยิงเหรอ
โดนยิงโดนยิงฝั่งฝั่งซ้าย มีแผลโดนยิงด้วยฝั่งซ้ายนะครับ มาดูมาดูแผล เนี่ยครับโดนยิง เนี่ยน่ะสองรูเลยครับเป็นแผล นั่นน่ะ
อ๋อมีรอยแผล
อาการโดนยิงมานะครับ เดี๋ยวติดต่อหมอให้พ่อไง
ครับมีรอยขาวๆนะครับ
เป็นแผลนะครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปถ่ายรูปนิ่งถ่ายรูปนิ่งกันนะ
เดี๋ยว
เร็วเร็วถ่ายรูปนิ่ง เร็ว
<laughs>
ถ่ายรูปนิ่งให้หน่อย
มันเป็นวิดีโออยู่เดี๋ยว
action ถ่ายรูปนิ่งถ่ายรูปนิ่งเร็ว นี่เขาแล้ว
เข้าป่าด้านนี้ไปแล้วครับ เข้าป่าไปแล้ว
เมื่อยบ่หรือยังไงย่างไก่
สบาย
นี่เป็นของไป
อันหน้ามาดูหน่อยครับ อันหน้ามันหน่อยครับ
ไปเขาปลาไปนอน
อันหน้ามันหน่อยครับ ไอ้ตาล
ไหนล่ะบักนี้ นิ่มเหมือนนิ่ม
เข้าป่าไปแล้ว
ไปห้องเลย
อะ
อันนี้คือสมาชิกนะครับ เนี่ยสมาชิก เป็นทหารเอกคอยดูคอยเฝ้าระวังช้าง อ่าครับแต่ละตัวไม่เห่าไม่หอนครับหยอกช้างอย่างเดียว นี่เดี๋ยวดูสมาชิกของเราโอ้โห เมื่อยแล้วครับกับ การหยอกล้อกับช้างป่าเมื่อเช้านี้ กำลังพักผ่อนแล้วครับรออาหารอย่างเดียวครับเมื่อยแล้วหมดแรงรอนมกล่องครับรอนมกล่อง <laughs> รอผู้มีจิตศรัทธาบริจาคนมกล่องมาช่วยทหารเอกนะครับเนี่ย ดูตีเมื่อยแล้วนอนหมดแรงหมดแรงหมดสภาพแล้ว หยอกช้างตั้งแต่เช้าแล้วครับช้างก็เข้าป่าหมาก็พักผ่อนครับสวัสดีครับ